สวัสดีค่ะแหมคลิปนี้นะคะต้นอ้ออาจจะมาหน้าสดสักนิดนึงบางคนอาจจะตกใจว่าทำไมมาหน้าสดกล้าจังเลย มาหน้าสดวันนี้เพราะว่าอยากจะมาแบ่งปันเรื่องของการเลือกรองพื้นให้เหมาะกับสีผิวของเรานะคะผิวของคนเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบสีผิวเหลืองๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกสีรองพื้นเน้นไปทางสีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีที่ธรรมชาติมากที่สุดสีธรรมชาติมากที่สุดนะคะแต่บางคนบอกว่าเอ้ยฉันสีเหลืองปุ๊บทาไปที่หน้าหน้าฉันเป็นดีซ่านขึ้นมาทำยังไงหน้าเหลืองเกินไปหรือเปล่าไม่นะคะสีเหลืองมันมีหลายระดับค่ะตั้งแต่อ่อนไปจนถึงเข้มเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกสีรองพื้นแนะนำเพื่อนๆนิดนึงเลือกสีรองพื้นเนี่ยให้เลือกภายใต้แสงธรรมชาติคือบางทีเคาน์เตอร์อาจจะเป็นเคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะเขาจะเป็นแบบสีส้มไฟสีส้มไฟสีนีออนไฟสีแบบมันไม่ใช่แสงธรรมชาติไงมันอาจจะทำให้แบบเราเลือกมาแล้วสีรองพื้นมันอาจจะผิดไปก็ได้มันอาจจะไม่เข้ากับสีใบหน้าของเราก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไปเลือกสีรองพื้นเน้นให้เลือกจากแสงไฟที่เป็นแสงไฟธรรมชาตินะคะหรือถ้าใครซื้อมาผิดแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถที่จะ mix สีรองพื้นได้บางคนอาจจะเลือกสีรองพื้นมาแล้วมันเข้มกว่าหน้าของเราอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไปซื้อสีรองพื้นอีกอันนึงที่มันอ่อนนะคะอ่อนกว่าสีที่เราซื้อมาตอนแรกเนี่ยมา mix กันมันก็จะทำให้สีมัน drop ลงแล้วก็จะเข้ากับหน้าของเรามากขึ้นเราก็ต้องลองดูว่าสีรองพื้นเนี่ย 3-4 สีอะไรเงี้ยลองดูที่ท้องแขนของเรานะคะว่ามันเข้ากับใบหน้าของเราหรือเปล่าแต่ถ้าใครที่ ไปเลือกสีรองพื้นที่เป็นสีชมพูอะไรเงี้ย สีชมพูเนี่ยจะเหมาะกับคนที่อาจจะไปตากแดดมา ผิวแบบดำคล้ำจากการตากแดดมาอะไรเงี้ยใช้สีชมพูได้เพราะถ้าคนที่ผิวขาวหรือว่าผิวเหลืองเนี่ยไปใช้สีชมพูมันจะเหมือนมันจะน่าจะขาวมากเหมือนเราใส่หน้ากากอะไรเงี้ยมันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วเวลาเลือกสีรองพื้นบางทีอาจจะต้องแบบมีหลายๆสีนิดนึงเนอะเพราะว่าเวลาเราแต่งหน้ามันก็จะต้องใช้หลายสีเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีคอนซีลเลอร์ด้วยคอนซีลเลอร์เพื่อจะปกปิดจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวต่างๆแล้วรองพื้นเนี่ยมันก็มีหลายแบบรองพื้นมีทั้งเป็นแบบน้ำแบบน้ำก็แล้วแต่คนชอบนะแบบน้ำแบบครีมแบบเป็นแป้งอะไรเงี้ยแป้งผสมรองพื้นก็สามารถเลือกใช้ได้และเวลาเราจะเกลี่ยรองพื้นเนี่ยบนใบหน้าของเราเนี่ยทำอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้นอ้อใช้รองพื้นของตัวเองนะเป็นสีของตัวเอง <laughs> ก็คือว่าต้นอ้อเป็นคนแบบผิวขาวใช่ไหมเราต้องเลือกรองพื้นสีที่เข้มกว่าสีหน้าเราใครที่เป็นคนผิวขาวนะเลือกสีรองพื้นที่เข้มกว่าสีหน้าเราแต่ใครที่คนแบบผิวเข้มเนี่ยเลือกสีรองพื้นที่ใกล้เคียงกับผิวเราให้มากที่สุดนะคะจะได้ดูธรรมชาติมากที่สุดค่ะ แล้วก็ของต้นอ้อเนี่ยรองพื้นเป็นแบบ liquid นะคะถ้าเป็นแบบ liquid เนี่ยเวลาเกลี่ยใช้แปรงจะเกลี่ยง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นแบบครีมใช้ฟองน้ำจะเกลี่ยง่ายกว่าคือครีมเนี่ย ถ้าใช้ฟองน้ำข้อดีของฟองน้ำเนี่ยมันทำให้รองพื้นไม่หนาจนเกินไป แต่มันก็จะเปลืองรองพื้นสักนิดนึง แต่ถ้าใครใช้นิ้วของตัวเองเนี่ย มันก็ได้นะ แต่มันอาจจะเป็นคราบอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติ อาจจะไม่แบบไม่ซึมเข้าสู่ผิวอะไรประมาณนี้มันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติสักนิดนึงใครที่ใช้มือของตัวเองมันจะเป็นคราบไง แต่ถ้าเซียนก็โอเคไม่ว่ากันนะคะ อันนี้เนี่ยเวลาเราลงรองพื้นเนี่ยให้รองพื้นเนี่ยมันได้ warm ก่อน คือทำให้อุณหภูมิของรองพื้นเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิเดียวกับร่างกายของเราก็คือ warm แบบนี้ แล้วเราค่อยแตะรองพื้นเนี่ยลงไปที่ผิวหน้าของเรานะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องอ้อได้รองพื้นมานิดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะทาไป บนแขนแล้วกันบนมือแล้วกันนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเวลาเรารองพื้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะใสขึ้นหน้ามันก็จะเนียนขึ้นนะคะ เห็นไหมสองแขนสองข้างไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะใสขึ้นจะเนียนขึ้น ตรงนี้เดี๋ยวต้นอ้อขอใช้แบบค่อนข้าง one stop นิดนึงนะคะ คือ all in one เลย คือใช้เป็น CC ครีมละกัน เพราะว่า CC ครีมเนี่ยมันช่วยปกปิดด้วย มันบำรุงด้วย แล้วก็เป็น moisturizer เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า แล้วก็กันแดดด้วยอะ่ะ มันรู้สึกง่ายมากเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ ชอบเรื่องของ CC ครีมอยู่แล้วนะ คือเราก็ warm บนผิวหน้าของเรา คือยังไม่ต้องเกลี่ยนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องเกลี่ย คือแต้มไปที่ 5 จุดบนใบหน้า อ่ะ แต้มไป 5 จุดบนใบหน้า ยังไม่ต้องเกลี่ยนะ เพราะว่าต้องให้มัน warm ก่อนสักนิดนึงจะได้เกลี่ยง่ายขึ้น ถ้ามันเป็นแบบ liquid แบบนี้ก็สามารถใช้มันค่อนข้างข้นนิดนึงนะ เราก็อาจจะใช้ฟองน้ำก็ได้ หรือว่าใช้แปรงก็ได้ แต่ตรงนี้ต้นอ้อขอใช้แปรงนะคะ ในการรองพื้นและการเกลี่ยรองพื้นเนี่ย เวลาเกลี่ยรองพื้นเกลี่ยจากในไปนอก เกลี่ยจากในไปนอก เกลี่ยจากในไปนอกนะคะอ่ะอันนี้ warm ไปแล้วนะ เกลี่ยจากในไปนอก ก็เกลี่ยไปได้เลยจากในไปนอกนะคะ เกลี่ยให้มีรองพื้นนะคะ จากในไปนอก เกลี่ยไปได้เลย ตื้อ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 เกลี่ยจากในไปนอก เกลี่ยไปเลยนะคะ เกลี่ยไปถึงไรผมของเราเลยค่ะ จากข้างในไปข้างนอก เกลี่ยไปถึงไรผมเลย เพราะว่า เราจะมาใส่เป็นหน้ากากไม่ได้นะ <laughs> เราก็ต้องเกลี่ยไปถึงไรผมลงไปตรงนี้ตรงคอ เกลี่ยไปถึงใบหู เกลี่ยไปเลยนะคะ อย่ามาแบบว่าหูดำอะไรอย่างเงี้ย หน้าขาวหูดำ ไม่เอานะ หรือว่าหน้าฉันแบบคนละสีกับหูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนจะรู้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเกลี่ยให้ มันเนียนสักนิดหนึ่งใช้แปรงไป แบบนี้ นะคะ เกลี่ยไปแบบนี้เลยค่ะ ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อย พอเสร็จในการ ทารองพื้น เราก็ต้องมาดูว่าจุดสิว จุดด่างดำต่างๆ ที่เราจะอยากเก็บมันเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีการเก็บสักนิดหนึ่ง เวลาเก็บจุดด่างดำหรือว่าจุดแดงๆบนใบหน้าเนี่ย ต้องใช้คอนซีลเลอร์ที่สีเข้มกว่าสีรองพื้นเราอะสีเข้มกว่าสีใบหน้าของเรานะคะ เห็นไหมมันก็จะสีเข้มนิดนึงอะตรงนี้อาจจะเข้มไปนิดนึงนะ และเวลาเราใช้ ปกปิดแบบจุดๆบนใบหน้าเนี่ยใช้นิ้วไม่ได้ เพราะว่าถ้าใช้นิ้วปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบวงมันกว้างเกินไป มันก็จะปกปิดได้ไม่เนียนไม่เป็นธรรมชาติ หรือใช้ฟองน้ำใช้ฟองน้ำมันก็ได้นะ ใช้ฟองน้ำก็จะจุดๆๆได้เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ใช้พู่กันเนี่ยดีสุด เพราะใช้พู่กันเนี่ยมันสามารถที่จะมันแบบมันปกปิดแบบคือมันจิ้มลงไปได้ตรงจุดมากๆอ่ะ และพู่กันเนี่ยต้องแหลมๆนะ อันนี้พู่กันมันใหญ่เกินไป พู่กันเนี่ยมันจะต้องแหลมๆเลยนะ แหลมๆเลยอ่ะ เหมือนพู่กันแบบวาดรูปเลย แหลมๆเลย อ่ะต้นอ้ออาจจะปกปิด ต้นอ้อจะปกปิด อันนี้ละกัน ตรงไหนดีอ่ะ ปกปิดตรงนี้แล้วกันนะ ที่มันเป็นรอยด่างๆเห็นไหมดำๆตรงเนี้ยเป็นไฝอ่ะ เดี๋ยวต้องอ้อปิดไปนิดนึงแล้วไฝมันก็จะจางหายไป ปิดไฝนะคะ เราก็ต้องแบบลงน้ำหนักมือเบาๆนิดนึงในการที่จะปิดไฝด้วย เพราะว่าถ้าลงน้ำหนักมือแรงเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เป็นริ้วรอยได้ อาจจะทำให้ดูวงใหญ่เกินไป ก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติ ดูไม่สวยนะคะ เห็นไหม เราก็ปกปิดไฝไปแล้ว นี่ปกปิดไฝ ถ้าลงแป้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเนียนเลยนะ ปกปิดไฝไปทั้งนิดนึง ใครมีสิวอะไรเงี้ย ปกปิดไปเลย เห็นไหมเนี่ย ปกปิดไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมองไม่เห็นแล้วนะ ปกปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ การที่จะทาใต้ตา บางคนเนี่ยใต้ตาคล้ำมาก จริงๆแล้วเวลาเลือกทาใต้ตาเนี่ย ใต้ตามันจะต้องเป็นแบบขาว คือสีขาวกว่า รองพื้นที่เราเลือกมา แต่ไม่ได้แบบขาวต่างกันมากนะ คือเพิ่มมาอีกหนึ่ง step เนี่ยไง คือขาวขึ้นมานิดเดียวพออะไรเงี้ย แต่สำหรับใครที่แบบใต้ตาคล้ำมากๆเนี่ยอาจจะต้อง mix สีเข้มขึ้นมานิดนึง หรือว่าถ้าใต้ตาคล้ำมากๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ สีส้มอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยปกปิดนิดนึงนะ เพราะมันจะมีแบบคอนซีลเลอร์ที่มันเป็นสีส้มๆอะไรเงี้ย ให้มันปกปิดใต้ตาเรานิดนึงอะไรเงี้ย เราก็ตบตบตบไปบนที่ใต้ตาของเราอะไรเงี้ย เดี๋ยวของต้นอ้อลองดูนะคะ ถ้าปกปิดใต้ตาเราก็ต้องใช้พู่กันที่มันแบนนิดนึง แบนขึ้นมานิดนึงนะคะ ปกปิดใต้ตาแบบนี้ นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะช่วยกลืนกับใต้ตาของเราได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหม เราก็ปกปิดใต้ตาของเราไป มันก็จะทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยมันไม่คล้ำ ก็คือใช้คอนซีลเลอร์ที่มันสีอ่อนกว่าสีรองพื้นที่เราเลือกมาเมื่อกี้เนี่ยนะ ก็ปกปิดใต้ตาไปเห็นไหม ตามันก็จะไม่คล้ำ มันก็จะต่างกันเห็นไหมด้านนี้จะขาว ด้านนี้จะยังคล้ำอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกสีรองพื้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อย ลงแป้งฝุ่น หรือว่าใครจะลงแป้งอัดแข็งเลยก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่มีสีผิวแบบไหนนะคะ ลองเลือกรองพื้นให้เหมาะกับสภาพสีผิวดู ลองใช้เทคนิคที่ต้นอ้อแนะนำในคลิปนี้เนี่ย ลองนำไปใช้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนแรกของการที่จะเตรียมผิวหน้าในการแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยต้นอ้อจะมาสอนการลงสีสันบนใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งมันมีวิธีการลงสีสันหรือว่าลงตาทาตาของเราเนี่ยอายแชโดว์ของเราเนี่ยมี2แบบด้วยกัน คือการทาแบบเป็นรูปตัว V และการทาเป็นแบบกลมๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามแล้วกันนะคะ คลิปนี้ลองไปหาซื้อรองพื้นกันก่อนนะจ๊ะ ขอให้ซื้อรองพื้นได้ถูกกับสีผิวละกัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย